หนึ่ง
บอกว่าไม่จูบไง
สอง สามไป
ส่งยังเป็นแซดยังบอยเธอไม่รักเธอคงต้องปล่อยเธอพนมแบดบอย แบดบอยส่งยังเป็นแซดยังบอยเธอไม่รักเธอคงต้องปล่อยเธอพนมแบดบอย แบดบอยคนลงแบดแซด
เป็นไรอ่ะ
วันหลังจะหางานช่องวันสิ
ทำไมอ่ะ
ตลกลิ้นบูดหมดแล้ว
ทำไมไม่ขูดลิ้นมา
มันตึกเจ้า โอ้โห
เป็นขันหอมแล้ว
เคยได้ยินคนลิ้นบูดปะ ลง ลงอย่าเสียงดังครับลิเกเล่น
สุริฉัน
เออนี่พี่ชอนจมูกพี่ชอนเหมือนไก่ทอดเหมือนกันนะ
นึกว่ากระเป๋ารถเมล์
อย่าเดินเข้าไปใน KFC หรอก
เหมือนสะโพกไก่
คนบ้าเลยจมูกเหมือนสะโพกไก่ หาดูได้ยาก